สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับ พวกเราได้มาเรียนรู้ ในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆ ที่จะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับชีวิตมนุษย์เรา ซึ่งมันเป็นนวัตกรรมอย่างหนึ่งนะครับ แหล่งเรียนรู้ตรงนี้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่อยู่ใกล้โรงเรียนเราที่สุด อีกแห่งหนึ่งก็คือในเรื่องของเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ นะครับ ซึ่งเป็นนวัตกรรม ล้ำยุคในทุก วันนี้นะครับ แล้วก็อำนวยความสะดวกให้เราได้สามารถซักผ้าได้ตลอด 24 ชั่วโมงทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้น แล้วก็สามารถแบ่งเวลาในการดำเนินการต่างๆ ได้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะฉะนั้นเด็ก ในวัยนี้นั้นจะต้องเรียนรู้ในเรื่องของ การใช้ชีวิต ท่ามกลางสภาพแวดล้อม แล้วก็สภาพเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ วันนี้ก็จะมาเรียนรู้ แล้วก็จะให้พี่เขาเป็นคนอธิบายความนะครับว่าการ ใช้เครื่องซักผ้านั้นมีวิธีการยังไง แล้วก็มีขั้นตอนการบริการอย่างไร แล้วก็มีค่าใช้จ่ายเช่นไรนะครับ วันนี้เราจะมาเก็บรายละเอียดให้ทั้งหมดนะครับ ครับขอบคุณครับ นี่เป็นกระบวนการสาธิตนะครับในการใช้เครื่อง ซึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเด็กยุคใหม่นี้ก็ต้องได้เรียนรู้กับเทคโนโลยีนะครับ อีกไม่เกิน 5 ปีก็คงจะต้องหมดยุคในเรื่องของกะละมังแช่ผ้า แปรงขัดผ้าคงจะไม่มีแล้วนะครับ ต่อไป เพราะว่ามันเป็นชุมชนเมืองก็คงจะต้องเป็นในลักษณะนี้กันหมดนะครับ เพราะนั้นให้เด็กได้เรียนรู้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป หลายคนอาจจะต้องได้ จัดการตนเองในเรื่องของสมรรถนะ และที่สำคัญก็คงอาจบางคนก็อาจจะต้องไปนำไปประกอบอาชีพ ก็คือธุรกิจในครอบครัวได้ ถ้าเขามีโอกาสนะครับ ก็ถือว่าการเรียนในครั้งนี้นั้น เป็นการเปิดโลกทัศน์อีกอย่างหนึ่งที่เด็กจะได้เรียนรู้ในการใช้ชีวิต สอดคล้องกับสมรรถนะการจัดการตนเอง หรือสมรรถนะในเรื่องของการเป็นผู้ประกอบการในท้ายที่สุดเมื่อเขาโตขึ้นครับ